ผู้ที่มีลัคนาอยู่ราศีเมษ ในช่วงเดือนนี้จะพบกับความอึดอัด ความเสียหายในการทำกิจกรรมหรือกิจการงาน ระวังอุบัติเหตุด้วยเหตุแห่งความประมาทเลินเล่อ การใช้อารมณ์ ระวังการทะเลาะวิวาทหรือความแตกแยก ส่วนเรื่องการงานยังคงดำเนินไปตามวิถีของมัน จะได้รับการช่วยเหลือ มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงหรือย้ายงานบ้าง แต่ก็ยังถือว่ามีงานทำมั่นคงอยู่ เรื่องการเงินรายได้ แม้เดือนที่ผ่านมาจะมีสะดุดอยู่บ้าง แต่ก็สามารถหมุนเงินได้ ส่งผลให้เดือนนี้มีความคล่องตัวขึ้น มีรายได้เป็นกอบเป็นกำ หรือเสี่ยงโชคมีฟลุก ถูกรางวัล แต่รายจ่ายก็ยังมากอยู่ดี เรื่องความรักครอบครัว ช่วงที่ผ่านมาอาจมีเรื่องระหองระแหงทะเลาะเบาะแว้งกันบ้าง แต่ความรักก็ยังมั่นคงอยู่ ผู้ที่มีลัคนาอยู่ราศีพฤษภะในช่วงเดือนนี้ แม้ตนเองจะมีความเข้มแข็งแค่ไหนก็ตาม แต่ก็ระวังอาจมีเหตุสุดวิสัยสร้างปัญหาความเดือดร้อนให้ตนเองได้ เรื่องการงานยังหาความก้าวหน้าได้ยาก แม้ตนเองจะทุ่มเทแค่ไหน แต่ผลออกมามีปัญหาตลอด ส่วนคนที่ตกงานหางานอยู่ ช่วงนี้ยังไม่มีเกณฑ์ได้งาน เรื่องการเงินรายได้ยังคงเป็นปัญหาใหญ่ มีแต่รายจ่าย รายรับหายากเต็มที แต่ช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนถึงกลางเดือนธันวาคม ปัญหาการเงินอาจได้รับการช่วยเหลือจากครอบครัวหรือหุ้นส่วน ทำให้มีความคล่องตัวขึ้น เรื่องความรักยังคงราบรื่นดีอยู่ แม้จะมีเรื่องกินแหนงแคลงใจระแวงสงสัยอยู่บ้างก็ตาม แต่ควรรีบแก้ไขเสียแต่เนิ่นๆ เพราะเดือนหน้ามีเกณฑ์รักร้าวเตียงหักได้ ผู้ที่มีลัคนาอยู่ราศีมิถุน ตั้งแต่ปลายเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงกลางเดือนธันวาคม จะพบกับปัญหาอุปสรรคการโต้เถียง ทะเลาะวิวาท โดยเฉพาะเรื่องงานที่เกิดความเสียหาย จำเป็นต้องปรับปรุงแก้ไขหรือปฏิรูป จึงทำให้เกิดการแตกหักรุนแรง เพื่อให้เกิดความสำเร็จความมั่นคง เรื่องการเงินรายได้ แม้จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ มีอุปสรรคติดขัดอยู่บ้าง แต่ก็ยังคงมีเข้ามา เรื่องความรักครอบครัว ช่วงนี้มีเกณฑ์ไม่สดชื่นนัก อาจมีความวุ่นวาย มีความเปลี่ยนแปลง หรืออาจต้องจากกันไกล มีเกณฑ์เลิกลาได้ ผู้ที่มีลัคนาอยู่ราศีกรกฎ ในช่วงเดือนนี้จะมีอุปสรรคเกิดปัญหาหรือเจ็บป่วยแบบไม่คาดคิด เรื่องการงานจะได้รับการช่วยเหลือจากหุ้นส่วนทีมงานหรือครอบครัว ทำให้เกิดความราบรื่นได้บ้าง เรื่องการเงินรายได้ยังคงมีเข้ามาปกติ แม้รายจ่ายจะยังคงมากอยู่ก็ตาม เรื่องความรักครอบครัวจากที่เคยมีปัญหาความคิดเห็นไม่ตรงกัน หรือทะเลาะกันยืดเยื้อมาจะเริ่มหันหน้าเข้าหากัน แม้จะมีทะเลาะกันรุนแรงบ้างก็ตาม แต่พอต้นเดือนธันวาคมไปจะค่อยๆดีขึ้น แม้จะไม่หวานชื่นแต่ก็ไม่ถึงกับเลิกล้างกัน ผู้ที่มีลัคนาอยู่ราศีสิงห์ในช่วงเดือนนี้อาจมีปัญหาความขัดแย้งกับครอบครัวหรือญาติพี่น้องทำให้เกิดความเสียหายแตกแยกหรือต้องออกจากบ้านจากผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่เพื่อไปแสวงหารายได้ ส่วนเรื่องการงานจะมีการปรับปรุงแก้ไขให้มีความมั่นคงยิ่งขึ้นแม้จะมีปัญหากับทีมงานหรือผู้ร่วมงานบ้างก็ตาม เรื่องการเงินรายได้ช่วงนี้อาจต้องเสียเงินก้อนใหญ่มีเงินเข้าแต่ไม่มีเงินเก็บเพราะรายจ่ายที่เกิดขึ้นกระทันหันหรืออาจเจ็บป่วยและใช้เงินรักษาจำนวนมากอีกทั้งจะหาคนช่วยเหลือด้านการเงินก็ไม่มีเรื่องความรักครอบครัวที่ผ่านมาแม้จะไม่สดชื่นเท่าใดนักแต่ช่วงเดือนนี้จะกลับมารักหอมหวานอีกครั้งมีความรักมั่นคงต่อกันดีภาระต่างๆก็ดูเหมือนจะผ่อนคลายคลี่คลายได้บ้าง ผู้ที่มีลัคนาอยู่ราศีกัน แม้จะมีอุปสรรคติดขัดเรื่องการเงินหรืออุบัติเหตุให้เจ็บตัวบ้างแต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดีแต่พอปลายเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงกลางเดือนธันวาคมจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิดอาจเป็นการทะเลาะวิวาทการสูญเสียหรืออุบัติเหตุรวมทั้งเรื่องการงานด้วยเรื่องการเงินรายได้แม้จะมีความมั่นคงอยู่แต่ก็มีอุปสรรคคือหนี้สินหรือรายจ่ายที่มากเกินไปทำให้ยังคงมีปัญหาอยู่เรื่องความรักครอบครัวยังคงมีความมั่นคงดีอยู่แม้จะไม่ค่อยคุยกันดูห่างๆกันก็ตาม ผู้ที่มีลัคนาอยู่ราศีตุลในช่วงเดือนนี้แม้ตนเองจะมีความมั่นคงเข้มแข็งอย่างไรก็ตามแต่ก็ไม่ควรประมาทเพราะมีเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุเจ็บป่วยได้เช่นกันเรื่องการงานแม้ดูเหมือนจะมีความมั่นคงแต่ก็มีอุปสรรคติดขัดทำงานไม่ค่อยราบรื่นพอปลายเดือนพฤศจิกาไปถึงเดือนธันวาคมอาจมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายก็เป็นได้ เรื่องการเงินรายได้แม้จะมีโชคมีลาภมีรายได้เข้ามาแต่ก็มีรายจ่ายหรือถูกเบียดเบียนจากญาติพี่น้องทำให้เกิดปัญหาติดขัดในเรื่องการเงินอยู่บ้าง เรื่องความรักครอบครัวในช่วงนี้อาจเกิดปัญหาแตกแยกเพราะเหตุจากญาติพี่น้องหรือผู้ใหญ่มีความคิดเห็นต่างแล้วเข้ามาเกี่ยวข้องทำให้เกิดความอึดอัดขัดข้อง ผู้ที่มีลัคนาอยู่ราศีพิจิกในช่วงเดือนนี้จะมีความสดชื่นแจ่มใสมีกำลังใจดีขึ้นด้วยมีคนไปมาหาสู่ถ้าป่วยไข้อยู่ก็อาการดีขึ้นเรื่องการงานถ้าตกงานอยู่อาจได้เริ่มงานใหม่ในช่วงนี้แต่ถ้าทำงานอยู่แล้วอาจมีการคิดหรือเริ่มโครงการใหม่ๆหรือมีความรู้สึกสนุกสนานกับการทำงานแต่อย่างไรก็ดีระวังจะเกิดความเสียหายจากความประมาทความคึกคะนองได้เช่นเดียวกัน เรื่องการเงินรายได้แม้จะน้อยนิดหรือต้องหมุนเงินเพื่อให้รอดไปได้ในแต่ละครั้ง พอปลายเดือนพฤศจิกายนไปก็จะมีความมั่นคงขึ้น การเงินรายได้เริ่มดีขึ้น เรื่องความรักสำหรับคนโสดก็ยังคงโสดต่อไปหาคู่ใจไม่ได้สักที ส่วนผู้ที่มีครอบครัวแต่งงานแล้วอาจมีญาติเข้ามาอาศัย สร้างความอึดอัดลำบากใจ แต่อย่างไรก็ตามความรักก็ยังมั่นคงอยู่ ผู้ที่มีลัคนาอยู่ราศีธนู ในช่วงนี้มักมีความสับสนไม่ชัดเจนในตัวเอง มีเรื่องวิตกกังวล แต่พอต้นเดือนธันวาคมไปก็จะเริ่มดีขึ้น ส่วนเรื่องการงานระวังจะเกิดความเสียหายอันเนื่องมาจากการใช้ความรู้สึก ความสัมพันธ์ส่วนตัว เกี่ยวกับญาติพี่น้อง หรือผู้ใหญ่ให้โทษ เรื่องการเงินรายได้ ช่วงแรกๆอาจต้องหมุนเงินเพื่อให้เพียงพอต่อการใช้จ่าย แต่พอต้นเดือนธันวาคมไปจะมีความมั่นคง การเงินดีขึ้น มีรายได้เป็นกอบเป็นกำ เรื่องความรักสำหรับคนที่ยังไม่แต่งงาน คงยังต้องปิดบังซ่อนเร้นคบหากันแบบเงียบๆต่อไป ส่วนผู้ที่แต่งงานแล้วระวังจะเกิดความอึดอัด เกิดการทะเลาะวิวาทเพราะญาติพี่น้องได้ ผู้ที่มีลัคนาอยู่ราศีมังกร ในช่วงนี้จะมีความสับสนไม่ชัดเจนอยู่บ้าง ด้วยเป็นคนคิดมากอยู่แล้ว เลยเพิ่มความวิตกกังวลมากขึ้นไปอีก แต่พอต้นเดือนธันวาคมไปจะดีขึ้น เรื่องการงานมีความมั่นคงขึ้น แม้จะมีความเสี่ยงความไม่แน่นอนอยู่บ้างก็ตาม ส่วนเรื่องการเงินรายได้ แม้จะได้มาครั้งละไม่มาก แต่ก็ได้มาเรื่อยๆ ได้มาตลอด เดือนนี้อาจจะได้เป็นกอบเป็นกำ ได้เงินก้อนใหญ่ก็ได้ เรื่องความรักครอบครัวยังมีความมั่นคงดีอยู่ แต่พอต้นเดือนธันวาคมไประวังจะเกิดระหองระแหงมีเรื่องขัดเคือง ความคิดเห็นไม่ตรงกัน จากเรื่องเล็กจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ เนื่องจากการเอาแต่ใจตนเองเป็นใหญ่ ผู้ที่มีลัคนาอยู่ราศีกุม ในช่วงที่ชีวิตตกต่ำ ช่วงเดือนนี้เป็นช่วงที่ดีจะได้รับความช่วยเหลือ ทำให้ชีวิตดีขึ้นมาระยะหนึ่ง ส่วนเรื่องการงานจะดีขึ้นหรือมีงานเข้ามาใหม่อย่างไม่คาดคิด เกิดการสร้างทีมงานใหม่หรือการร่วมหุ้นลงทุน ส่วนเรื่องการเงินรายได้มีความผันผวนในช่วงแรก อาจได้รับเงินปันผลและลงทุนใหม่ หรือทำงานเสร็จได้รับรางวัล แต่อย่างไรก็ตาม พอต้นเดือนธันวาคมไป การเงินรายได้จะเริ่มนิ่ง หรือถ้าเข้าหุ้นลงทุนจะกลายเป็นทุนจม หรือลงทุนระยะยาว เป็นเวลานานกว่าจะเห็นผล แต่ระวังเรื่องเงินมีความเสี่ยงอาจสูญเสียไปเลยก็ได้ เรื่องความรักครอบครัว ในช่วงเดือนนี้อาจไม่ค่อยราบรื่นนัก มักมีปัญหาขัดแย้ง หรือมีภาระค่าใช้จ่ายที่ต้องแบกรับ ทำให้เกิดความตึงเครียดขึ้นได้ ผู้ที่มีลัคนาอยู่ราศีมีน ในช่วงเดือนนี้จะคิดทำกิจการงานใดก็ราบรื่น ประสบความสำเร็จด้วยดี แม้จะมีอุปสรรคอยู่บ้างก็ตาม หน้าที่การงานก็มีความมั่นคง แม้จะก้าวไปทีละนิดและใช้เวลานาน ส่งผลให้เรื่องการเงินรายได้ดีตามไปด้วย แม้รายจ่ายจะยังคงมีมากและเก็บเงินไม่อยู่มานานก็ตาม ส่วนเรื่องความรักครอบครัวยังคงราบรื่นมีความสงบสุขดี แม้จะมีปัญหาเข้ามาบ้าง แต่ก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไร